สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจังหวัดน่านของเราได้รับ ผลกระทบจากการที่ฝนนะครับตกหนักเป็นอย่างมากนะครับหลายอำเภอของจังหวัดน่านของเราเกิดน้ำท่วมนักเรียนคงจะได้ติดตามข่าวสารกันบ้างนะครับ และในเช้าวันนี้ระหว่างที่คุณครูได้ขับรถมาโรงเรียนนะครับคุณครูก็ได้ลงพื้นที่บริเวณแม่น้ำพางตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านของเรานะครับสิ่งที่ครูได้พบเห็นก็คือครูพบว่าแม่น้ำพางนะครับมีปริมาณน้ำที่มากขึ้นมีน้ำที่ไหลแรงและเชี่ยวมากขึ้นนะครับในส่วนนี้หลังจากกลับมาที่โรงเรียนนะครับคุณครูจึงได้เข้าเว็บไซต์ของคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ คุณครูได้พบว่าสถานีหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่มร.1 ห้วยเต่าซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านล่าสุดมีปริมาณน้ำฝนสะสมอยู่ที่ 68.6 มิลลิเมตร แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีการพยากรณ์อากาศไว้ว่านะครับสภาพปริมาณน้ำฝนหรือปริมาณฝนที่จะตกในพื้นที่อำเภอแม่จริมนะครับจะมีแนวโน้มลดลงนะครับ 40.20 มิลลิเมตร จากข้อมูลนี้ครูมีคำถามว่าปริมาณน้ำฝนณตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านจะเป็นเท่าใดครับและนักเรียนคิดว่าระดับน้ำนะครับจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงตลอดจนเราจะมีวิธีคิดหรือวิธีคำนวณหาคำตอบ โจทย์ที่เป็นลักษณะทศนิยมนี้ได้อย่างไรเราไปร่วมกันหาคำตอบในชั่วโมงนี้ได้เลยนะครับ